ต่อไปนะคะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ สำหรับการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยนะคะ
ราศีกรกฎนี่ก็
สำหรับราศีกรกฎธาตุน้ำ
เวลาเดินก็ไม่ค่อยขาไม่ค่อยตรงจะเดินใจเฉยฉายแบบปู ตกใจปูตกใจไปที่ไหน ไอพี่ตุ๊กตาปู ต
โฟ
กใจไปที่ไหน
ไปตกใจอยู่ในรู
อ่ะตกใจก็ต้องลงรูอย่างเดียวไม่ไปที่อื่นหรอกครับมันไม่ไปที่อื่นแล้วครับปูนะครับนะฮะ
ลงรูอย่างเดียวค่ะ ค่ะลงรูอย่างเดียวค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะการเงินการงานคุณเป็นอย่างไรนะคะคุณได้ไพ่9เหรียญนะคะแล้วก็ มีผู้หญิงสุภาพสตรีนะคะสูงส่งมีความสุขมีความพออกพอใจใน สิ่งที่อยู่กับตัวตนนะคะก็แปลว่าในการงานในเดือนเมษายนของคุณนี้เนี่ยนะคะอาจารย์จะบอกว่าคุณก็มีความพึงพอใจนะคะในงานที่คุณได้รับมอบหมายในงานที่คุณกำลังดำเนินการอยู่หรือกิจการอะไรต่างๆที่คุณกำลังดำเนินการอยู่มันก็สร้างความพอเพียงให้กับคุณนะคะแล้วก็คุณก็ รู้สึกพึงพอใจมีความสุขไม่โลภไม่หลงนะคะอยู่กับตัวเองแล้วคุณก็ มีความรู้สึกว่าคุณ โอเคละมีความสุขละกับงานที่คุณทำในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะต่อไปมาดูเรื่องของการเงินกันค่ะการเงินนะคะได้ไพ่ The Tower ค่ะหรือไพ่นี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นไพ่ตึกถล่มใช่ไหมคะหอคอยตึกถล่มพวกนี้นะคะ การเงินในช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณต้องมีสติให้มากๆนะคะมีความระมัดระวังนะคะในการใช้จ่ายเพราะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้อง เสียเงินเสียทองหรือมีอุปสรรคนะคะหรือว่า ทำให้คุณจะต้อง สิ่งที่คุณคาดหวังไว้สิ่งที่คุณตั้งใจไว้หรือสิ่งที่คุณอยากได้มันมาเนี่ยมันยังไม่สมหวังซะทีเดียวนะคะหรือคุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีอุบัติเหตุให้คุณต้องเสียเงินเสียทองในช่วงเดือนเมษายนด้วยนะคะมีทางเสียเงินเสียทองด้วยนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะต่อไปความรักค่ะเขาบอกว่าความรักของคุณในเดือนเมษายนนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรคะเป็นเท เทวดากลางปีกนะคะแล้วก็ มีหนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวอยู่เขาบอกว่า เทวดาเนี่ยค่ะคือถ้าเรียกง่ายๆตามภาษาเขาเรียกว่าอะไรคะพรหมลิขิตหรือเรียกกามเทพนะคะ
อืมเรียกกรรมเทพกรรมเทพเรียกกรรมเทพ
กามเทพ ค่ะกามเทพชักนำนะคะให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้เจอ
อ่า
คนที่คุณจะให้มาสนใจแต่ว่า มีหนึ่งคนเห็นไหมคะ มีหนึ่งคนค่ะ หันเหล่สายตาขึ้นไปมองเท มองอะไร
เบาะ
กามเทพ
ดอกกรรมเทพ
มองกามเทพเหมือนกำลังจะบอกว่าใช่เหรอจริงเหรอ
ดอกกรรมเทพ อ่า
อะไรเหรอมันมาจริงใช่ไหมแล้วดีเหรอท่านมั่นใจมา
เออ เออ ตัวจริงเปล่าตัวจริงเปล่าตัวจริงหรือเปล่า
ตัวจริงเปล่าท่านมั่นใจไหมเนี่ย
เออ อืม
มองอาการนี้เลยนะอาการนี้เลยค่ะทีนี้มันเหมือนกับมีเส้นด้ายแดงๆนะคะบอกว่าเนี่ยจะเจอคู่เป็นพรหมลิขิตที่ กามเทพแผลงสอนส่งมาให้
อืม
ในเดือนเมษายนนี้ฟันธงถ้าคุณยังไม่มีคู่เมษายนนี้คุณต้องได้เจอคนหนึ่งแหละที่คุณต้องได้มีโอกาสถูกใจหรือว่ามีคนเข้ามาหาคุณแน่นอน
ถูก ถูกกรรมเทพแฝงสอน
ถูกกามเทพแผงสอน
อ๋อ
แน่นอนในเดือนเมษายนนี้ฟันธงค่ะต่อไปนะคะในเรื่องของสุขภาพ
นะครับอันนี้นะฮะ ก็
เห็นไหมคะว่าคุณนอนนิ่งเลยค่ะแล้วก็มีดาบอยู่นะคะต้องบอกว่าคุณเครียด สุขภาพของคุณนะคะ สุขภาพของคุณไม่ค่อยดีในเดือนเมษายนอันมาจากความเครียด
ครับ
ที่มันรุมเร้าคุณอยู่
อืม
นะคะทางที่ดีที่สุดคุณต้องปล่อยวางนะคะปล่อยวางแล้วก็ปล่อยวางความเครียดความวิตกกังวลความอะไรต่างๆเข้ามาคุณต้องอยู่นิ่งๆเลย
อืม
นะคะอยู่นิ่งๆเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะแย่นะคะฉะนั้นอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเครียดมันจะส่งผลถึงสุขภาพของคุณอาจารย์ให้คุณปล่อยวางนะคะแล้วอยู่นิ่งๆ สักระยะหนึ่งนะคะเพราะว่านี่เป็นแขกของเดือนเมษายนหาเดือนหน้าอาจจะดีก็ได้นั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมนะคะปล่อยวางให้มากที่สุดนะคะต่อไปค่ะในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภของคุณในเดือนเมษายนนี้เนี่ยค่ะก็ได้ไพ่2ดาบนะคะโชคลาภนี้ก็อาจจะมายากลำบากสักนิดนึงนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้ามันได้มาเนี่ย มันก็เหมือนกับเข้าซ้ายออกขวา นะคะแต่ก็ไม่ได้มาง่ายๆนะคะเพราะมันเป็นดาบนะคะเข้าถ้ามาก็คือเข้าซ้ายออกขวาหรือคุณอาจจะได้มาจากการเรียกว่า จินตนาการนะคะมโนไปนึกคิดวาดฝันวาดหวัง
คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเองครับครับคิดไปเอง
คิดไปเองประมาณนี้นะคะนี่ก็คือสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะประจำเดือนเมษายนค่ะ
ครับ เอ้ยครับทีนี้ราศีกรกฎเนี่ย ประเด็นที่เราจะพูดในอะไรบางชุดเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยก่อนเนี่ยสาเหตุจากอะไรเพราะว่าลักษณะ
ค่ะ
รอวันตายโดนรอภาวนาอย่างเดียวแล้วเขาจะให้ดาบหล่นลงมาทับหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ราศีกรกฎคุณเห็นไหมครับว่า ตั้งแต่ประมาณวันที่26มกราคมประมาณปี63เนี่ย เห็นไหมฮะมีพระเสาร์เนี่ยมาเล็งที่หน้าบ้านคุณเนี่ย ทั้งหมด2 ปีครึ่ง
อืม
แล้วก็กำลังจะยก ออกเมื่อไหร่จะยกเข้าราศีกุมเนี่ยในวันที่ประมาณ29เมษายนก็คือเดือนนี้แหละครับเดือนเมษายนนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวคุณเนี่ยเห็นไหมมันเป็นครั้งสุดท้ายที่ว่า เสาจะยกออกจากหน้าบ้านคุณจะมาเจออีกทีเมื่อไหร่ครับอีก25 ปีถึงมาเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณลองคิดเอาเองแล้วกัน ว่ามันจริงไหมที่ว่าพระเสาร์มาเล็งเปิดบ้านปุ๊บเจอพระเสาร์ทุกวันทุกวันจะ2 ปีครึ่ง ชีวิตคุณได้หรือเสียเอางี้ดีกว่าเอาง่ายๆอย่างนี้ก่อน แต่จะมีอยู่ตอนนึงมันมีพระรหัสมาปุ๊บเปี้ยนปุ๊บเปี้ยนอยู่หน้าบ้านอยู่2 ครั้ง ครั้งล่าสุดที่มาป้วนเปี้ยนเนี่ย ก็อย่า20กันยาปี64ถึงวันที่เท่าไหร่20พฤศจิกายนปี64หลังจากนั้นก็ไม่มาแล้วพระรหัสก็เจอพระเสาร์เต็มๆยิ่งหลังจาก26มกรา26กุมภาพันธ์นี่ดาวอังคารเนี่ยมาเล็งที่หน้าบ้านด้วยดาวการงานเนี่ยมาเล็งด้วย เจอใครเปิดบ้านเจอแต่นักเลงเจอแต่โจร นะไม่เครียดได้ยังไงรอ มีแต่เรื่องแตกหักฉีกขาดมีแต่เรื่องปัญหามีแต่อุปสรรคทางด้านชีวิต แต่ให้รู้เลยว่าเป็นเดือนสุดท้าย
ค่ะ
นะเดือนสุดท้าย ที่ว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ที่จะเจอความเครียดความทุกข์เนี่ยมันเหมือนกับอะไรพระเสาร์เนี่ยคือดาวกรรมเวร เวรกรรม
กรรมเวร
เวรกรรมเวรเวรกรรมกรรมเวรคุณจะหมดกรรมหมดเวรแล้วอะไรแล้วหลังจากปลายเดือนไปแล้วนะคุณจะหมดนี่ดาวพระเสาร์ให้รู้ลักษณะนี้ก่อน ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ย ที่ พี่ตุ๊กตาเขาบอกไงไหมมัน power มันเป็นไงมันตึกมันถล่มทลายอะไรทำนองนี้
พังถล่มค่ะ
ดาวการเงินเจ้าชะตาเนี่ย วันที่13เนี่ยมันเข้าราศีกุมจะเป็นราศีมรณะ โดยเฉพาะวันที่2มีจันทร์ดับอยู่ การเงินมีการตกหล่นสูญหายมีการเสียหาย ในครึ่งเดือนแรกและครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะดีหน่อยจะยกเข้าในราศียกเข้าเมษาไปแล้วเนี่ยนะยกเข้าราศีมีนก็จะดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้นหน่อย
จะดีขึ้นนิดหนึ่งจะมีคนช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองอะไรทำนองนั้น นะครับก็อย่างอันนี้ก็คือได้ครึ่งเสียครึ่ง แต่ถ้าที่ผมสังเกตเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาว่ากันนะว่าเวลาไอ้ดับแล้วเกิดใหม่อะไรทำนองนี้คือดับแล้วดับเลยไม่เกิดใหม่นะครับมันตายอย่างเดียวแล้วครับไม่มีคำว่าเกิดใหม่แล้วครับ
ดับแล้วดับเลย <laughs> มันตายอย่างเดียวเพราะมันถล่มแล้ว
มันจะมาเกิดใหม่ได้ยังไงล่ะครับอันนี้ผมก็งงๆอยู่นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ